สวัสดีครับ มาเจอกับผมกับ Ran Channel ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่ครับ ซึ่งตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ห้า หลังจากเจอวิกฤตโควิด ปิดมายาวนานประมาณ สอง ปีกว่า วันนี้ก็ คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ มี ชาวมาเลเซีย เข้ามาเที่ยวครับ โอเคครับ เราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ โอเคครับ ซึ่ง บนเรือนี้จะมีขายทุกอย่างเลยครับ ของอาหารมุสลิม ดูจากคนก็ เยอะเหมือนกันนะครับ คึกคักมากครับ หลังจากหายไปมานานสองปี ที่เขาปิด จะมีชาวมาเลเซีย มาเที่ยวด้วยครับ และคนในพื้นที่ครับ เยอะมากครับ ส่วนใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ จะเปิด ทุก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ เริ่มขายประมาณ บ่ายโมงครับ อาหารก็น่ากินทั้งนั้นเลยครับ อ่าเดี๋ยวคืนนี้จะมี คอนเสิร์ตด้วยนะครับ เป็นของ พี่เมธีวงลาบานูนครับ ใครอยู่แถวนี้ก็สามารถมาชมกันได้นะครับ อ่าส่วนข้างหลังผมจะมีนักข่าวด้วยครับ มา ทำข่าวด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าช่องไหนครับ ส่วนอันนี้ข้างล่างครับ คนเยอะมากครับ
กิจกรรมเยอะแยะ
ส่วนข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นเวทีครับ
นะครับแล้วก็
เวทีที่พี่ลาบานูนจะมาเล่นคืนนี้ครับ
ท่านนายกเองนะครับก็ให้ความสำคัญนะครับตั้งแต่ผู้ประกอบการแม่ค้านะฮะที่มาขายของสินค้าที่เอามาแล้วขายดีนี่ไม่ยังไม่ได้เอา
ใครมาได้ก็ มาดูได้ครับ
ลูกค้าเยอะ ขายโอเคนะ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็ที่อยู่ข้างหลังผมก็จะเป็น ที่เขาขายบนเรือครับ ส่วนผมอยู่ก็อยู่บนสะพานนะครับ คนแน่นมากเลยครับ งั้นโอเคครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย